พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้านายสุนทรจอมเมืองนายอำเภอละแม พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงหน้าที่แห่งนี้ ล้วนมีจิตใจตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2521 พระองค์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินี เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน และต่อมาในวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี พระองค์ทรงเป็นคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่น ทั้งด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรม การต่างประเทศ การอนุรักษ์ธรรมชาติ การดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชน เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าปรองดองสามัคคีร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้มีความรักความผูกพันของสี่สถาบันหลักของชาติ คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชน ในวันนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ โรงเรียนวัดสุวรรณนิมิตรหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งหลวง อำเภอละแม จังหวัดชุมพรแห่งนี้ โดยขอให้จิตอาสาทุกท่านร่วมบำเพ็ญประโยชน์ได้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย และทำงานด้วยความระมัดระวังคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดีรักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และประชาชนสนองพระคุณมหากรุณาธิคุณตลอดไป
ถวายความเคารพตรงหน้าระยะ ยกอก อึ๊บ
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เอ๊ะ
เดี๋ยวเลือกเบียวกลับบ้านเดี๋ยวเลือกเบียวกลับบ้าน
แล้วต้นไม่ช่วยปลูกกันหน่อย
นายครับ เก่งเก่งจริงเด็กนักเรียน
ได้ไม่ได้คนเนี้ย
เออ นั่นเลยเขาเอาจากดินนะ
ต้องกินยาฆ่าก่อน เดี๋ยวก็จะใส่ตัดยาเลย
หมดแล้ว
พอดีมอมแมมจะ
เอ็นว่าคอย ก็คอยปลูกป่าไว้บอกไม่รู้
ฮะ
เฮ้ย มีเปียกจริงนะนี่
เออ
ดูเจ้า
มอมแมมจะ
เครื่องมันไหน
รดน้ำเลยก็ได้